ที่ทางข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเที่ยงนี้ ทีมไหนใช้โค้ชเปลืองสุดเผยสถิติการเปลี่ยนโค้ชในรอบทศวรรษของ 11 ชาติอาเซียน โดยทางเพจฟุตบอลอาเซียนนะผมเผยสถิติการเปลี่ยนโค้ชทีมชาติในอาเซียนช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ก็คือปี 2010 ถึง 2 ปี 2020 นะฮะ จากการรวบรวมสถิติการเปลี่ยนโค้ชในรอบทศวรรษ ปรากฏว่าทีมชาติอินโดนีเซียนั้นรั้งอยู่อันดับที่ 1 โดยเปลี่ยนไปทั้งหมด 14 ครั้งจำนวนทั้งหมด 12 คน สถิติ 10 ปีที่ผ่านมาของทัพอาการูด้าคนนี้นะฮะ ไม่มีกุนซือคนไหนที่ทำหน้าที่ได้ครบปีเลย ส่วนอันดับที่ 2 ก็เป็นทีมชาติเมียนมาเปลี่ยนโค้ชไปทั้งหมด 14 ครั้ง ใช้โค้ชไปทั้งหมด 11 คน อันดับที่ 3 ทีมชาติลาวเปลี่ยนไปทั้งหมด 12 ครั้งจำนวนคนทั้งหมด 11 คน อันดับที่ 4 เป็นทีมชาติฟิลิปปินส์เปลี่ยนโค้ชทั้งหมด 11 ครั้งจำนวนคนทั้งหมด 11 คน และอันดับที่ 5 เป็นทีมชาติบรูไนเปลี่ยนโค้ชทั้งหมด 11 ครั้งจำนวนทั้งหมด 10 คน ส่วนทีมชาติไทยนั้นรั้งอยู่ที่ 9 นะผมจากทั้งหมด 11 ชาติอาเซียน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงกุนซือไปจำนวน 7 ครั้งจำนวน 7 กุนซือประกอบด้วยไบอัน บรับสันในปี 2009-2011 วิลฟรีดเซเฟอร์ในปี 2011-2013 สุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์ในปี 2013 เกียรติศักดิ์เสนาเมืองปี 2014-2017 มิรวานปรายวัสปี 2017-2019 ศิริศักดิ์ยอดญาติไทยปี 2019 อากิระนิชิโนะปี 2019 ถึงปีปัจจุบัน ส่วนถ้าไล่ตามตารางนะผมจะอันดับนะฮะ 1 ใน 11 ชาตินั้นก็มีอันดับ 1 นะผมเป็นของอินโดนีเซียที่ 14 ครั้งจำนวน 12 คน อันดับที่ 2 เป็นเมียนมา 14 ครั้งจำนวน 11 คน อันดับที่ 3 เป็นลาว 12 ครั้งจำนวน 11 คน อันดับที่ 4 ฟิลิปปินส์ 11 ครั้งจำนวน 11 คน อันดับที่ 5 เป็นของบรูไน 11 ครั้งจำนวน 10 คน อันดับที่ 6 เป็นของเวียดนาม 10 ครั้งจำนวน 9 คน อันดับที่ 7 เป็นของกัมพูชา 11 ครั้งจำนวน 8 คน อันดับที่ 8 เป็นของติมอร์เลสเต้ 8 ครั้งจำนวน 8 คน อันดับที่ 9 เป็นของไทยแลนด์ 7 ครั้งจำนวน 7 คน อันดับที่ 10 เป็นของสิงคโปร์ 7 ครั้งจำนวน 6 คน และอันดับสุดท้ายนะผมก็เป็นมาเลเซียนะฮะ 6 ครั้งจำนวน 6 คนนั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้มาเลเซียนะผมก็เปลี่ยนโค้ชและก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมนะผมน้อยที่สุดเลยทีเดียวที่จำนวน 6 ครั้งที่ 5 คนนั่นเองครับ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงนะฮะ ของไทยเราก็ยังถือว่าเปลี่ยนเยอะอยู่เหมือนกันครับผม แต่ว่าก็ใช้คุ้มค่าเหมือนกัน เพราะคนหนึ่งนั้นก็คาบเกี่ยวไปถึง 2-3 ปีกันเลยทีเดียว ก็ต้องรอดูว่านะผมอาจารย์นิชิโนะของเรานั้นจะพาทีมชาติไทยของเรานั้นไปถึงดาวอังคารได้ไหม ต้องรอรุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โปฮังไม่พลาดเปิดหัวอัดน้องใหม่ กังวอนรัวแซง FC โซสุดมันศึกเคลิก โดยทางโปฮังสตีลเลอร์นะผมแชมป์เคลีก 5 สมัย ประเดิมเกมแรกด้วยการเปิดบ้านเอาชนะปูซานไอพาร์คทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นกลับมาฐานะรองแชมป์เคลีก 2 ด้วยสกอร์ 2-0 โดยเกมนี้โจนาธานเอชนะฮะอดีตกองหน้าสุพรรณบุรี FC ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมปูซานเมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมายังไม่มีชื่ออยู่ในทีมนะครับ โดยการแข่งขันศึกเคลีกเกาหลีใต้นัดแรกของฤดูกาล 2020-2021 นั้น ประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะ มีการแข่งขันกันอยู่ 2 คู่ เริ่มที่สนามสตีลยาร์ดสเตเดียม เป็นการพบกันระหว่างโปฮังสตีลเลอร์แชมป์เคลีก 5 สมัย พบกับปูชานไอพาร์คทีมน้องใหม่ที่เลื่อนชั้นกลับมาในฐานะรองแชมป์จากเคลีก 2 นะฮะ โดยเกมนี้ทีมเยือนยังไม่มีชื่อของโจนาธานเอชกองหน้าชาวบราซิล ที่เพิ่งย้ายมาจากสุพรรณบุรี FC เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าเป็นโปฮังที่เหนือกว่าตามคาดการณ์นะฮะทั้งการครองบอลและการจบสกอร์ ก่อนจะชนะไปได้ 2-0 โดยได้ประตูจากจังหวะที่คิมฮอยองฮาวาน เปิดจากริมเส้นฝั่งขวาเข้าเขตโทษให้กับสตานิรัส อิสซุยเซนโก ขึ้นมงบอลพุ่งเสียบเสาไกลเข้าไป จากอีกลูกที่ผมก็ได้จากจุดโทษของอเล็กซานดา ปาเวลเซวิชในนาทีที่ 71 นั่นเองครับ ขณะที่อีกหนึ่งคู่ที่สนามช่องนำสปอร์ตทาวน์กังวอน FC พบกับ FC โซปรากฏว่าเกมนี้เป็นทีมเยือนที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากปาร์คดองจิน ยิงบอลไปฉลับแนวรับเจ้าถิ่นบอลย้อนเข้าประตูไปนาทีที่ 36 นะฮะอย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นมารัว 3 ลูกติดนะผมจากชินกวางฮุนเปิดให้กับคินจียอนนะฮะพุ่งเข้าชาร์จระยะเผาขนเข้าไป ต่อมาก็ได้จากจังหวะที่คิมซังแต่จ่ายยัดเข้าเขตโทษให้กับโชเจวานวิ่งมาตอกส้นเข้าประตูไปอย่างเหนือชั้น ก่อนจะไม่ได้ประตูตอกย้ำประตูสุดท้ายนะผมจากคิมซังแดปั่นบอลโค้งเสียบเขาไกลนะผมเข้าไปช่วยให้กังวอน FC พลิกกลับมาเอาชนะ FC โซได้ 3-1 กันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นการฟาดแข้งของศึกเคลีกนะผมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะฮะก็ถือว่าเป็นการเปิดหัวเคลีกได้ดุเดือดจริงๆครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คยอโคโคเตรียมซบเชียงใหม่ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อย โดยช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดและผมทีมในไทยลีก 2 จ่อคว้าตัวคยอโคโคนะฮะกองหน้าทีมชาติเมียนมาเข้ามาเสริมทัพหลังจากที่เจ้าตัวเพิ่งโดนยุติสัญญากับทางค้างคาวไฟสุโขทัย FC ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางสวกองนะผมชูชัยเลิศพงศ์อดิศรประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดได้เปิดเผยกับทางทีมข่าวนะครับผมว่าคยอโคโคคนนี้จะทำการตรวจร่างกายในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้และไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในการเซ็นสัญญาในครั้งนี้เนื่องจากได้ข้อมูลจากทางฝั่งสุโขทัย FC มาแล้วว่าเจ้าตัวนั้นมีสภาพความฟิตที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ส่วนสาเหตุที่ทำการเสริมทัพเนื่องจากมองมาว่ากองหน้าทีมชาติเมียนมานั้นจะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในแดนหน้าของทีมและตนเองก็เห็นฝีเท้าแข้งรายนี้มาแล้วเช่นกันสำหรับคยอโคโคนะฮะมาค้าแข้งไทยลีกตั้งแต่ปี 2018 กับสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสมุทรปราการซิตี้ในปี 2019 ก่อนถูกยกเลิกสัญญาจากสุโขทัย FC ทีมล่าสุดของเขานั่นเอง ไปนั้นว่าขอแสดงความยินดีกับคยอโคโคด้วยกันนะฮะงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ จตุรพัฒน์แข้งท่าเรือเปิดประมูลเสื้อช่วยรุ่นน้องที่ป่วยเป็นมะเร็ง โดยนักเตะสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC นะผมหรือว่าจตุรพัฒน์สัจธรรมนะฮะชวนประมูลเสื้อที่ใช้ใส่ในการแข่งขันรายการ ACL เพื่อช่วยนักฟุตบอลรุ่นน้องที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่ 3 โดยทางจตุรพัฒน์สัจธรรมแข้งการท่าเรือ FC เปิดประมูลเสื้อแข่งรายการ ACL พร้อมลายเซ็นเพื่อนำเงินมาช่วยรักษาน้องไผ่ชลันทรก้อนคำดีรุ่นน้องของเจ้าตัวนะฮะที่เคยเป็นนักฟุตบอลเยาวชนสโมสรโอสถสภาที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะที่ 3 โดยเปิดประมูลในราคาที่ 599 บาท ส่วนใครอยากช่วยเหลือก็โอนเลขบัญชีมาเลยนะฮะที่ 475-323-2239 ธนาคารกรุงไทยนายชลันทรก้อนคำดีซึ่งเป็นบัญชีของน้องเขาที่กำลังป่วยอยู่ขณะนี้ สำหรับใครนะผมที่อยากจะประมูลเสื้อของจตุรพัฒน์ก็สามารถเข้าไปประมูลได้ที่ Facebook นะฮะจตุรพัฒน์สัจธรรมก็ตามติดนะผมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะฮะขอให้น้องเขาหายไวๆก็แล้วกันครับผมงานนี้ยังไงก็เป็นคนไทยด้วยกันนะผมก็ช่วยกันไปนะฮะบาท2บาท10บาท20บาทก็ว่ากันไปนะผมถือว่าได้ช่วยเพื่อนร่วมคนไทยด้วยกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอเปิดตัวได้เลยเรนาโตคริกเตรียมบินเซ็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่าเหนื่อยกระฉูดกันเลยทีเดียว โดยสื่อต่างชาติได้เผยว่าเรนาโตนะผมคริกนะฮะกองหลังชาวโครเอเชียเตรียมเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อเซ็นสัญญากับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะในเดือนมิถุนายนนี้ โดยนะผมสื่อต่างชาติอย่างแกรสสวาโรเนียนะผมได้ลงข่าวว่าเรนาโตคริกนะฮะกองหน้าชาวโครเอเชียของทีมซีบาเรียในลีกรองของโคแอตเตรียมที่จะเดินทางมายังประเทศไทยเพื่อสัญญากับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะในเดือนมิถุนายนนี้ โดยจะมีการเปิดเผยมาว่าตอนนี้เรนาโตคริกนะครับผมประกันหลังเจ้าของส่วนสูง 192 เซนติเมตรได้บรรลุข้อตกลงกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วและจะย้ายมาช่วยแนวรับของทีมปราสาทสายฟ้าในช่วงกลางปีนี้ สำหรับเรนาโตคริกนะผมปัจจุบันอายุ 29 ปี ซึ่งเขาจะเข้ามาแทนโควต้าของอันเดรส ตูเยสกองหลังเวเนซุเอลาที่แยกทางกันไปโดยมีการคาดการณ์กันว่าค่าเหนื่อยของเรนาโตคนนี้น่าจะสูงเป็นอันดับต้นๆของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งน่าจะประมาณ 1 ล้านบาทต่อเดือนกันเลยทีเดียว ไปในว่างานนี้นะผมใครนะฮะเป็นแฟนบุรีรัมย์นะผมก็ต้องรอติดตามรับชมกันได้เลยครับงานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มาชูก้าพร้อมรับข้อเสนอทีมใหม่หลังแยกทางกับเชียงรายแล้ว โดยทางดาวเตะมากประสบการณ์ชาวปารากวัยนะผมพร้อมรับทุกข้อเสนอหลังโดนเชียงรายซิตี้ยกเลิกสัญญาจากพิษโควิด-19 โดยทางแองเจโรมาชูก้าดาวเตะชาวปารากวัยอดีตกัปตันทีม JL เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะฮะหรือว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้นได้กลายเป็นแข้งตกงานหลังโดนเชียงรายซิตี้ต้นสังกัดล่าสุดยกเลิกสัญญาไป โดยตัวรุกวัย 35 ปีคนนี้ผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรในประเทศไทยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น BEC เทโรศาสนะ ปากน้ำโพ MSRU เชียงใหม่ FC ราชนาวีระยอง FC JL เชียงใหม่ยูไนเต็ด และก็เชียงรายซิตี้ ซึ่งเล่นไปแค่ไม่กี่นัดต้องยกเลิกสัญญาจากสถานการณ์โควิด -19 นั่นเอง โดยแองเจโรมาชูก้าคนนี้ยันสภาพร่างกายฟิตเต็มร้อย และก็ยังต้องการที่จะลงเล่นฟุตบอลอาชีพที่ประเทศไทยต่อไป โดยพร้อมรับข้อเสนอทุกสโมสรนะฮะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นอยู่ลีกไหนก็ตาม ขอมาเชิญพี่แกก็พอนะฮะ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมแข้งต่างชาติค่อนข้างจะมีปัญหากันสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าค่าตัวเขาค่อนข้างจะสูง หลายๆทีมเขาก็เลยที่จะยกเลิกสัญญาไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปจดสัญญากันใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเอง และนี่ก็เป็นเที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ